มี่มีความรู้สึกว่าทำไมสาวไทยหลอกง่ายขนาดนี้แล้วบางทีหลอกเรื่องเงินโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้รู้ตัวด้วยนะว่ากำลังโดนหลอก เหมือนตัวเขาอะก็จะอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตคือเข้ามาเนี่ย คือคนเนี้ยถ้าไม่ใช่คือสแกมเมอร์โอ้ยคนนี้พลาดละคนใหม่เลยทันที
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ เพื่อนๆเป็นกันบ้างหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่มี่อยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์ซึ่งจริงจะบอกว่าวันนี้ตั้งใจว่าอยากจะมาชวนเพื่อนๆคุย แล้วก็อยากจะมาเตือนภัย อยากจะเตือนสาวๆนิดนึงเนาะเพราะว่าหลังจากที่มี่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับสแกมเมอร์มายาวนานมากๆเลยก็มีหลายๆ คนนะคะที่คอมเมนต์เอาไว้แล้วก็อยากปรึกษาแล้วก็ส่งข้อความนะคะไปพูดคุยกับมี่ทิ้งข้อความเอาไว้นะคะในเพจ Emmy's Life in Canada เยอะแยะมากมายเลยมี่ก็ไล่ต่อไปเนาะแต่จะบอกว่าอย่างที่ตัวมี่เองทำคลิปมาเยอะมาก แล้วก็ตอบคำถามไปไม่น้อยเลยนะคะ แต่ทำไมแปลกมากเลยที่สาวๆก็ยังโดนหลอกกันอย่างต่อเนื่องเลยวันนี้มี่ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยเพราะว่าหลังจากที่เราพูดคุยกับสาวๆไปหลายๆคนมี่มีความรู้สึกบางอันมันแปลกๆบางอันมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มี่มีความรู้สึกว่าทำไมสาวไทยหลอกง่ายขนาดนี้ แล้วก็ทำไมเนาะวันนี้มี่ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยเนาะก็จะบอกว่าจดเอาไว้นะ <laughs> กลัวจะจำไม่ได้เพราะมันเยอะเนาะก็อย่างที่บอกไปแหละ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสาวไทยที่เข้ามาหาแฟน ในโลกของอินเทอร์เน็ตอะทีเนี้ยมี่อยากจะบอกว่าการที่สาวๆเข้ามาในโลกของอินเทอร์เน็ตทำไมถึงอยากจะหาแฟนฝรั่งในอินเทอร์เน็ตเนาะก็อย่างที่บอกไปมันมีข้ออ้างมันมีข้อแบบหลายอย่างที่ทำให้เราอยากจะมีแฟนทางโลกอินเทอร์เน็ตอยากได้แฟนฝรั่ง บางทีก็ ความเชื่อของมี่นะมี่เชื่อว่าสาวไทยก็จะมีความเชื่อว่าถ้าได้แฟนต่างชาติเนี่ยมันจะมีชีวิตที่ดี ดังนั้นก็พยายามที่จะหาแฟนฝรั่งให้ได้ ซึ่งแฟนฝรั่งในเมืองไทยบางทีไปเดินเจอเนี่ย บางทีก็ไม่กล้าที่จะไปพูดไปคุย อยากจะผ่านทางโลกของอินเทอร์เน็ต แล้วก็ลองแชทดูอะไรแบบนี้เนาะเพื่อจะฟลุกเจอฝรั่งที่ดี แต่บางคนก็ ไปดูไงไปดูในช่อง YouTube บางทีเนี่ยเราไปเห็นคนที่เขาได้แฟนฝรั่งที่แชทเจออะแล้วทีเนี้ยพอไปเจอแบบนี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยแล้วเขาได้ดีเขาก็มาบอกมาพูดว่าเฮ้ยเขาเจอแฟนทางโลกอินเทอร์เน็ตยกตัวอย่างเช่นตัวมี่เองเนี่ยมี่ก็เจอแฟนทางโลกอินเทอร์เน็ตแล้วทีเนี้ยก็หลายๆคนก็มาทำคลิปบอกว่าเออเนี่ยเจอแฟนทางโลกอินเทอร์เน็ตนะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วมีชีวิตที่ดีใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมีเงินมีทอง ซึ่งบางทีเขาโชคดีไงเขาก็เลยเอามาถ่ายทอดมาบอกทำ ตามช่อง YouTube แบบนี้เราก็ไปดูแต่คลิปแบบนี้ ดังนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยอยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะมีแฟนฝรั่งเฮ้ยลองเสี่ยงเข้ามาหาแฟนในโลกของอินเทอร์เน็ตดูไหมแต่พอเข้ามาเนี่ย ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้อย่างที่บอกเราแค่หาแฟนอะแฟนฝรั่งเนี่ยแค่หาว่าดีกับไม่ดีเนี่ยเรายังหาไม่ได้เลย ยังหาไม่เจอเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้มันกลับมีเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์เข้ามา การที่หาแฟนฝรั่งดีไม่ดีเนี่ยทำให้เรายากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ 99% ตอนนี้มีคนเข้ามาแฝงอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะมาหลอกลวงเรา หลอกนี้มี่บอกได้เลยว่ามันหลอกได้หลายแบบ หลอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสูญเสียเงินทอง เรื่องเกี่ยวกับ จิตใจ เรื่องเกี่ยวกับ บางทีหลอกเรื่องเงินโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้รู้ตัวด้วยนะว่ากำลังโดนหลอกเดี๋ยวมี่จะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ แล้วก็ทีเนี้ย พอเราเข้ามาในโลกของอินเทอร์เน็ตมาเจอแบบที่มันอย่างที่มี่บอกเป็นสแกมเมอร์เนี่ยเราดูไม่ออกไม่พอเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย เข้ามาเหมือนกับหมกมุ่นอะเอาเป็นว่ามี่จะพูดเคสหลาย ๆ เคสที่มี่คุยมาแล้วมี่อยากจะมาพูดวันนี้ก็คือ มันมีหลายคนที่ แชทกับฝรั่ง คนนึงเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสแกมเมอร์ไหมคุยอย่างแรกอย่างที่มี่บอกไปมันจะซ้ำๆกันมากก็คือหนูคุยกับฝรั่งคนนึงได้ไม่นานประมาณน่าจะ3-4 week ก็เดือนนึงอย่างเงี้ยคุยกันตอนแรกก็ดีมากๆเลยนะคะไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ไม่ได้พูดถึงเรื่องการส่งของ แล้วก็หนูเปิดกล้องมาก็เป็นตัวเขาจริง ๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยก็คุยกันไปคุยกันมาเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ผ่านไปได้เดือนหนึ่งทางผู้ชายก็เริ่มพูดว่าเหมือนประมาณว่าตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว แต่ก็ไม่ได้อยากที่จะมาเล่าให้มาทำให้ตัวผู้หญิงมาคิดมากก็เลยยังไม่อยากเล่า ซึ่งเนี้ยตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจว่าเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเห็นไหมเขาก็ไม่ได้มาเขาก็ยังไม่เอาความทุกข์มาเล่าให้เราฟังมิจะบอกอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะของสแกมเมอร์ก็คือเขาก็จะเหมือนหว่านล้อมเราไปก่อน คือแรกๆอ่ะแรกๆการคุยนี่คือสแกมเมอร์นะ คุยไปแต่เรื่องที่แบบว่า อยากจะ protect เธอ เธอมีปัญหาอะไรเธอเล่าให้ฉันฟังได้นะ แต่ทางตัวเขาจะไม่เล่าเรื่องทุกข์พอเวลาผ่านไปเดือนนึง พอเข้าเดือนที่สองก็เริ่มเล่าเรื่องทุกข์มีปัญหาการเงิน บอกผู้หญิงให้ช่วยช่วยหน่อยได้ไหมโดยการที่เนี่ยตอนนี้ฉันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะ ทางเนี้ยแบบ ต้องการหย่ากับแฟนแล้วก็อยากจะหาแฟนใหม่เพราะว่าชีวิตไม่ดีเลยแฟนที่อยู่ที่นี่ไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้น คือจะมีข้ออ้างอะไรต่างๆ นานา มีบอกได้เลยว่าสาวไทยในภายใน1 เดือนเนี่ย ก็จะมีความหลงรักคือวาดฝันเพ้อฝันแล้วว่าเฮ้ยคนนี้เขาเป็นเดือนแล้วนะเขาคุยกับเราเนี่ยไม่เห็นพูดเรื่องส่งของไม่เคยอะไรเลย แต่ก็เนี่ยสุดท้ายแล้วก็พอผ่านไปเข้าเดือนที่สองถามหาเรื่องเงิน ก็เป็นเรื่องแบบนี้เกี่ยวกับว่าอยากให้สาวไทยช่วยเรื่องเงินก่อนได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวหย่ากับทางนู้นเสร็จแล้วก็จะมาอยู่กับเขาหรือไปแต่งงานกับเขาที่เมืองไทยอะไรแบบนี้นี่ก็คือสแกมเมอร์แต่สาวไทยก็ดูไม่ออก อันนี้คือที่มี่เล่าให้ฟังเนี่ย มี่เจอแบบนี้เยอะเยอะมากเลยนะที่สาวไทยบอกว่าคุยกันเป็นเดือนตอนแรก ๆ ก็ดีมากเลย พอเข้าเดือนที่สองก็เริ่มเขาจะค่อยๆเริ่มเขาจะไม่มา มันก็จะมีหลายแบบไงบางคนที่ฉุก เหมือนประมาณอาทิตย์นึงคุยแล้วออกไลน์เลยก็มีบางคนก็ใช้เวลาเพราะเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเขาคุยแบบเยอะมากแล้วแต่ละคนเขาก็ใช้เวลาผ่านไปเข้าเดือนที่ เข้าสัปดาห์ที่4หรือว่าเขาพร้อมแล้วเขาคิดว่าทางสาวไทยเนี่ยเชื่อมั่นใจในตัวเขาแล้วเขาเริ่มพูดออกมาสาวไทยก็อุ๊ย คุยมาตั้งนานแล้วอ่ะก็อยากคือใจน่ะอยากจะมีแฟนฝรั่งไงก็เชื่อเขาอะไรแบบนี้ทีเนี้ยเคสแบบนี้เยอะมากแต่อีกเคสหนึ่งที่มี่อยากจะบอกสาวๆให้ฟังที่พี่มีความรู้สึกว่า ฟังแล้วว่าเรารู้สึก เฮ้ยไม่ค่อยดีเลยอ่ะทำไมสาวไทยถึงแบบ เหมือนประมาณว่าอ่ะยกตัวอย่างสาวไทยคนนึงนะคะก็ไม่คนนึงเยอะมากเลยนะที่เหมือนกับว่าส่งข้อความมาสอบถามพี่มี่คะสอบถามเลยค่ะส่งปุ๊บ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 มาให้มี่เลยนะส่งแบบการแชทระหว่าง ฝรั่งที่คุยด้วยอะไรเงี้ยซึ่งส่งมาเนี่ยมี่บอกว่าไอ้ข้อความที่ส่งมาเนี่ย คือเอาเป็นว่าเราอ่านแค่แบบ capture แรกที่ส่งมาเนี่ยคือคำพูดเนี่ยมันก็จะเป็นคำพูดของสแกมเมอร์เลยที่มันเป็นข้อความที่เหมือนเดิมมาเหมือนกันที่เหมือนกับใช้คำว่า ทักมาก่อนแล้วก็คุยกันคือแต่ละอันเนี่ยคำพูดมันเหมือนกับเหมือนแปลอะนึกออกไหมมันไม่ได้เป็นคำพูดของฝรั่งที่เขาคุยกันอะมันเป็นเหมือนกับสักพักก็จะใช้คำว่า darling แล้วสักพักก็จะแบบว่าเนี่ยอยากจะ มีความรู้สึกว่าคุยด้วยแล้วเนี่ยแบบอยากพิสูจน์ให้เห็นน่ะอยากจะส่งของให้อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยทุกอันเลยนะซึ่งสาวไทยดูไม่ออกด้วยนะคือมีความรู้สึกว่ามี่ว่ามันง่ายมากในการจับผิดแต่สาวไทยเนี่ยอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปเนาะว่ามันก็มีความตาโตอ่ะมีความหวังว่าเราจะได้แฟนฝรั่งคนนี้อ่ะอยากได้ฝรั่งดีๆอ่ะแล้วดันมาเจอแบบเนี้ยเฮ้ยมันก็ใจพองโตจะได้แฟนฝรั่งด้วยได้ข้าวของด้วยทีเนี้ยก็เชื่อเขาส่งของเขาแต่อย่างเคสอย่างเงี้ยที่มี่บอกว่าคุยไปเสร็จไม่แน่ใจเสร็จปุ๊บพอมี่ส่งให้มี่ปุ๊บพอมี่ทักบอกว่าอันนี้คือสแกมเมอร์นะคะน้องต้องระวังนะมันไม่มีใครที่ว่าคุยกันอยู่ๆการพิสูจน์ความรักเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องส่งของมาให้พอส่งมาให้เสร็จทีนี้เริ่มมีความรู้สึกว่าเขาขอบัตรประชาชนเขาขอนู่นขอนี่หนูก็ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยพอเราทักว่า มันไม่ได้การส่งข้าวของเนี่ยคือจริงๆอ่ะถ้าเขาจะส่งเงินให้เราจริงๆอ่ะนะไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นที่คุณจะต้องให้เลขที่บัญชี แค่ชื่อนามสกุลเนี่ยก็ได้นะส่งแบบมันนี่แกรมแบบนี้ก็ได้แต่เขาอ่ะพอทางนู้นอ่ะ ถามเรื่องเกี่ยวกับเลขที่บัญชีพอให้เขาไปแล้วกลัวว่าจะไปโดนเขาจะไป หลอกเราหรือแบบว่าไปทำอะไรไม่ดีทางเนี้ยทางสาวไทยก็กลัวโดนขู่พอเริ่มทำไมเธอไม่อย่างนี้อย่างนั้นเริ่มโดนขู่ก็ไม่มั่นใจส่งมาหามี่พอมี่บอกว่าไม่เป็นไรให้ไปแล้วก็ให้ไปเพราะว่าพวกเนี้ย เอาพอได้เลขที่บัญชีเราไปหรือชื่อที่อยู่อะไรของเราไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาได้แค่ขู่เท่านั้นแหละเพื่อให้เราทำตาม แต่สาวไทยเนี่ยก็ตอนแรกไม่รู้ไงก็โอ๊ยหนูกลัวมากเลยพี่อย่างนี้อย่างนี้คือเอาไปแล้วก็ให้ไปแล้วก็ให้ไปแล้ว คือเราก็แค่บล็อกจบ คือเขาว่า ทุกอย่างที่เขาทำก็คือต้องการที่จะขู่เรา เพื่อที่จะให้คุณนะทำตามเขา แต่ถ้าสาวไทยไม่ทำตามสักอย่างอ่ะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ให้แล้วก็ให้ไปบล็อกไปเลย มันไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ อันนี้มี่บอกไปหลายรอบแล้ว แต่ทีนี้มี่จะบอกว่าอย่างเคสแบบเนี้ยอะพอมี่อธิบายไปว่ามันคือสแกมเมอร์น้องบล็อกไปเลยนะคะ ในเวลาไม่นานนะ คือเหมือนกับในวันรุ่งขึ้น ส่งอีกคนนึงมาให้ดู อันนี้แหละที่ทำให้มี่รู้สึกว่าอยากจะมาคุยในวันนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเหมือนตัวเขาอ่ะก็จะอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต คือเข้ามาเนี่ย คือคนนี้ถ้าไม่ใช่ ถูกไหมพอคุยกับคนนี้ พอส่งให้เราดูถามว่า เฮ้ย คือสแกมเมอร์ เฮ้ย คนนี้พลาดละ คนใหม่เลยทันที ส่งให้ ข้อความส่งให้ พี่คะช่วยดูชิปปิ้งอันนี้ให้หนูหน่อยค่ะว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าคะ คือมี่อ่ะไม่ได้ทำงานบริษัทชิปปิ้งนึกออกไหม และบางทีมี่ไม่ได้อยู่ประเทศที่เขาถามหามี่อยู่แคนาดา แล้วทีเนี้ยชิปปิ้งที่ส่งมามันเป็นใบชิปปิ้งต่างประเทศที่เป็นประเทศอื่นเราจะไปรู้ทุกอย่างไม่ได้นึกออกไหมแต่เราดูแค่ได้ว่ามันก๊อปปี้มาไหมมันพิมพ์ขึ้นมาใหม่ไหมมันเป็นของปลอมไหมอันเนี้ยมี่ดูได้ แต่ให้ถามว่าชื่อบริษัทแบบเนี้ยมันมีไหมคะมี่ไม่รู้หรอกจะรู้ได้ไงมี่ไม่ได้อยู่ที่ประเทศนั้น ดังนั้นมี่จะบอกว่าอย่างที่บอกไปว่าสาวไทยเนี่ยพอคนแรกไม่ได้ คนที่สองก็ส่งทันที มันเหมือนกับตัวเขาเองอ่ะก็เหมือนหมกมุ่นที่จะอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยฉันหาคนนี้ไม่ได้คนต่อไปกูก็หาต่อไปเลยเว้ยหาไปเพราะคนนี้คือวาดฝันเพ้อฝันว่าคนแรกไม่ได้คนที่สองอ่ะทีนี้พอมันไม่ได้อ่ะหาคนที่สามคนที่สี่ทีเนี้ยก็กลายเป็นว่าโดนหลอกง่ายเพราะอะไรเพราะว่าความที่เราเนี่ยเหมือนหมกมุ่นอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็บางทีเนี่ยตัวเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคนแรกไม่ใช่คนที่สองไม่ใช่คนที่สามสงสัยจะใช่แน่เลยโดยที่บางทีไม่ถามแล้วละเพราะว่าถามทีไร เราอาจจะตอบว่าเฮ้ยมันเป็นสแกมเมอร์คือเขาก็อยากจะไปเสี่ยงดวงเองทีนี้โดนหลอกมี่จะบอกว่ามี่อยากจะบอกว่า คนที่อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตที่เข้ามาหาแฟนฝรั่งที่หมกมุ่นมากๆที่จะหาหาหาคือเครียดบางคนใช้คำว่าท้อใจ ท้อใจในเรื่องการหาแฟนในโลกอินเทอร์เน็ตมี่แนะนำนะหลายคนมากเลยว่าอยากให้ถอยออกมาจากโลกอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะคุณออกมาจากโลกความจริงคุณไปเดินไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้างมี่อันนี้อันนึงที่มี่เคยพูดไปนะก็คือ บางทีนะการหาแฟนฝรั่งเนี่ยบางทีคุณ เดินอยู่ที่เมืองไทยคุณอาจจะเจอตัวจริงๆที่เป็นฝรั่งเขาดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องนึงคุณไปศึกษาเอาแต่ในโลกอินเทอร์เน็ตมันน่ากลัวมากสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาแล้วก็ไม่ทันเขาแล้วก็เหมือนเพ้อฝันว่าตัวเองอ่ะอยากจะมีชีวิตที่ดีแล้วยิ่งเขาส่งข้าวของมาคือคิดไปต่างๆนานาเลยว่าชีวิตจะดีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็เหมือนเชื่อง่ายบางทีโดนหลอกโดยที่แบบ ง่ายมากบางทีอย่างยกตัวอย่างที่มี่พูดไปตะกี้เนี้ยนะคะว่าโดนหลอกแบบไม่รู้เช่น บางทีเขาส่ง ให้คุณซื้อการ์ดเหมือนเขาเรียกภาษาไทยว่าอะไรนะการ์ด เดี๋ยวนะ มันจะเป็นบัตรเติมเงินเป็นบัตรเติมเงินบางทีตัวคุณยังไม่รู้เลยก็บอกว่าเขาบอกหนูว่าให้ซื้อบัตรเนี้ยแล้วก็ซื้อบัตรนี้แล้วขูดเลขที่เนี้ยแล้วส่งเลขไปให้เขา ตัวคุณเองยังดูไม่ออกเลยว่ากำลังโดนหลอกนึกออกไหมก็คือเขาต้องการเหมือน iTunes อย่างเงี้ยหรือว่า Apple หรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นการ์ดเติมเงินน่ะ เขาให้คุณไปซื้อแล้วก็ขูดแล้วเอาเลขนี้ส่งไปให้เขาแล้วเขาก็ใช้ฟรีไงซึ่งตัวคุณเองก็ยังไม่รู้ดังนั้นมี่ก็เลยอยากจะแค่เตือนนะคะว่าอยากให้ออกมาจากโลกอินเทอร์เน็ตบ้างออกมาเจอในโลกความจริงบ้างไปเดินเจอผู้คนข้างนอกบ้างบางทีคนไทยอาจจะเจอเขาอาจจะดีกว่าก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า 99% ในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะแล้วก็คุณดูคนไม่ออกด้วยแล้วก็หัวอ่อนด้วยภาษาไม่ได้ด้วยแล้วก็ยิ่งมาเจอคนแบบยิ่งสแกมเมอร์เนี่ยเขาก็มีหาทางที่จะยิ่งเขาอะนั่งทุกวันนะมันมีเยอะมากขนาดที่เขารู้ว่าคนไหนหน้าใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็จับได้เลยว่าเฮ้ยคนนี้คนใหม่ไม่รู้อะไรเลยยิ่งคุยยิ่งไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลอกง่ายไงดังนั้นมี่ก็เลยอยากจะเตือนนะคะอยากให้เพื่อนๆอ่ะอย่ามาหมกมุ่นมากอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเพราะว่าส่งมาเนี่ยคนนี้อะไรวะอีกวันนึงส่งอีกคนนึงมาแล้วเหมือนทุกวันนี้คือหา หาหาหาแล้วก็ยังดูไม่ออกอะไรแบบนี้เนาะก็อยากจะให้แบบ มีสติเนาะแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งอันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะว่า ส่งข้อความมาสอบถามแล้วก็ในข้อความนั้นน่ะเป็นการพูดคุยสนทนากับฝรั่งอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเดิมก็คือเหมือนกับว่าอย่างที่มี่บอกคุยไม่นานเสร็จแล้วพอเวลาผ่านไปก็บอกอยากจะส่งของมาให้แล้วก็ทีเนี้ยอาจจะต้องไปรับ ถ้าจะไปรับจะต้องเสียภาษีซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ คุยมานานมากแล้วก็ไม่ได้มีแต่ช่องมี่นะที่พูดถึงเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับภาษีที่จะต้องจ่ายแล้วก็คุณจ่ายแล้วคุณจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยพูดมาเยอะมากแล้วแต่มันก็ยังมีแบบนี้มาถามทีเนี้ยพอเราตอบกลับไปว่าเนี่ย คุณคิดว่า คุณยังเชื่ออยู่เหรอว่ามันยังมีเงินใส่กล่องแล้วส่งผ่านเครื่องบินส่งผ่าน เรือเพื่อเอาเงินใส่กล่องเนี่ยมาให้คุณได้คุณยังเชื่ออีกเหรอเพราะว่าในโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่การส่งเงินใส่กล่องมาแล้วเปิดมาแล้วมันเหมือนในหนังอ่ะอันนี้ที่มีพูดเนี่ยคือมันมาจากในหนังล้วนๆเลยคุณต้องตื่นจากโลกใบนี้เพราะว่าคุณก็ยังไม่เข้าใจว่าการส่งเงินมันไม่สามารถส่งผ่านแบบนี้ได้แล้วก็ข้าวของที่คุณเห็นน่ะมีพูดบ่อยมากเลยนะเรื่องเกี่ยวกับข้าวของว่าเขาส่งมาให้คุณดูเนี่ยเขาหาได้ใน Google search เอาสิเขาจะอะไรก็เหมือนกับเขาทำท่าเหมือนเขา มี ไปซื้อนี้มาให้คุณแล้วก็ส่งมาให้คุณดูคุณเชื่อบางทีมีคลิปวิดีโอกำลังเดินซื้อส่งมาให้แล้วเชื่อเขาด้วยดังนั้นอยากให้คิดดีๆนะพอมี่ตอบคนนี้มี่ยังไม่ได้ตอบว่าคือคุยกับคนนี้พอมี่พูดว่านี่คุณยังเชื่ออยู่อีกเหรอว่ามันมีเงิน ใส่กล่องส่งอันนี้มาได้แล้วก็อาจจะต้องไปจ่ายเงินนะโหแบบ ประมาณ เท่าไหร่หลายเปิดเป็นแสนอะเป็นแสนแล้วคุณจะได้ของพวกนี้เงินมันมีจำนวนมากกว่านั้นเขาใช้คำพูดคำนี้เชื่อไหมพอมี่บอกว่าพอพูดกลับไปอะแล้วก็บอกว่าคุณต้องมีสตินะคิดก่อนว่าการที่คุณจะได้ของพวกนี้คุณคิดก่อนซิว่ามันเป็นไปได้ไหมที่อยู่จะมีใครสักคนที่รู้จักกันไม่นานแล้วอยู่ๆจะทำไมจะต้องส่งให้คุณญาติพี่น้องเขาก็มีทางนู้นทำไมเขาจะต้องมาให้คุณด้วยอะไรประมาณนี้พอเราตอบกลับไปเชื่อไหมมี่เคยโดนตอกหน้ากลับมาตอกหน้าจาก แฟนคลับที่เข้ามาสอบถามเรานี่แหละตอกหน้ากลับมาหามี่ว่า ใครๆเขาก็อยากจะมีชีวิตที่ดีทั้งนั้นแหละค่ะพี่มี่ โดนแบบนี้เหมือนกันนะถ้าเป็นแบบนี้เราก็สิ่งเดียวที่มี่ทำได้ก็คือมี่ก็เงียบไงเพราะว่าการที่เราตอบไปเนี่ยมี่ก็ไม่ได้อะไรจาก สิ่งเหล่านี้อยู่แล้วแต่มี่ก็แค่อยากจะมาช่วยตอบให้ว่าสิ่งไหนที่คุณกำลังเจอนะมันเป็นความจริงอันไหนกำลังโดนหลอกอะไรแบบนี้แค่อยากจะให้คุณมีสตินิดนึงในการที่คุณจะคุยกับใครแล้วทีเนี้ยเขาบอกอะไรแล้วคุณเชื่อหมด ก็เข้าใจอ่ะนะเพราะว่าเมืองไทยเดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมันก็ลำบากอยู่ที่เมืองไทยแต่ เราเข้ามาในโลกของอินเทอร์เน็ตเรายิ่งไม่รู้เราโดนหลอกง่ายกว่านั้นอีกนะ ดังนั้นนะคะมี่ก็อยากจะมาคุยถึงเรื่องนี้แหละอยากจะแล้วท้ายสุดก่อนที่จะไปอะนะคะก็มี่จะพูดให้ฟังด้วยนะว่ามีหลายคนที่ส่งข้อความมานะคะว่าอยากจะให้มี่หาแฟนฝรั่งให้หน่อยช่วยดูให้หน่อยได้ไหมในเมื่อพี่มี่ก็อยู่ต่างประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วยหาให้หนูได้ไหมแล้วก็ น่าจะเลือกได้ดีกว่าอะไรเงี้ยมี่จะบอกไว้เลยนะหนึ่ง มี่ไม่หาให้มี่ไม่หาให้ใครทั้งนั้นมี่จะบอกว่าแม้กระทั่งพี่สาวของมี่เองเนี่ยที่พี่สาวมี่แต่งงานกับฝรั่งนะคะก็อยู่เยอรมนีแต่งมาได้2 ปีแล้วนะคะมี่ก็ไม่ได้เป็นคนหาให้เขาเป็นคนหาของเขาเองทำไมมี่ถึงบอกว่ามี่ไม่หาให้เพราะว่าเกิดวันใดวันหนึ่งสมมุตินะว่ามี่หาแฟนให้พี่สมมุติว่าเป็นพี่สาวมี่อย่างเงี้ยมี่หาแฟนให้พี่สาวมี่แล้วทีเนี้ยฝรั่งคนนี้เกิดไม่ดี เกิดไม่ดีเขาอาจจะทำไม่ดีกับพี่สาวเราทีเนี้ยคนที่โทษเราก็คือพี่สาวเราถูกไหมแล้วถ้าพี่สาวของเราเนี่ยไม่ดีสมมติไม่ใช่ว่าพี่สาวเราเป็นคนไม่ดีนะหมายถึงพี่สาวเราอ่ะเขามีความคบแล้วเขาไม่โอเคอ่ะ ฝรั่งทางนี้ก็ต้องโทษเรานะว่าเฮ้ยพี่สาวเธอทิ้งฉันอย่างนี้อย่างนั้นมันมีปัญหาทั้งสองฝั่งแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนที่รองรับคือต้องรับฟังเลยเนี่ยก็คือตัวเราแล้วถ้าสมมติอย่างคนที่เมืองไทยเพื่อนมีมากมายเลยที่บอกว่าหาแฟนฝรั่งให้หน่อยสิอยากจะไปอยู่ต่างประเทศอะไรต่างๆนานาอย่างที่บอกไปว่าถ้าหาให้แล้วเนี่ยเกิดวันใดวันนึงเกิดมีปัญหาฝรั่งทางนู้นไม่ดี ทางเมืองไทยนี่แหละก็ยำมี่เละเลยว่าเอมมี่ไงมันเป็นคนหาให้ไงนึกออกไหมแม้ว่าจะพูดกันไว้แล้วว่าเออฉันไม่โทษเธอหรอกแต่ความจริงก็คือความจริงเขาก็ต้องพูดแหละเอมมี่มันเป็นคนหาดังนั้นบอกเลยค่ะมี่ไม่หาให้แม้กระทั่งพี่สาวมี่มี่ก็ไม่ได้หาให้เนาะยังไงก็วันนี้คลิปวันนี้อย่างที่บอกซีเรียสมากๆเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามี่ทำคลิปมาเยอะมากแล้วก็ได้ตอบคำถามมี่เชื่อว่ามี่ตอบไปที่เข้าไปส่งข้อความหามี่ในเพจนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปใน YouTube เนี่ยบางทีคอมเมนต์ไว้บางคนก็บอกว่าอยากปรึกษาค่ะแต่เขาก็ไม่รู้ช่องทางที่จะปรึกษาดังนั้นลองแอดไปที่เพจของมี่นะคะ Emmy's Life in Canada ส่งข้อความทิ้งไว้เลยเพราะตัวอย่างที่บอกถ้าได้ติดตามช่องพี่มี่จริงๆอะนะคะตัวพี่มี่เองเนี่ยทำงานหลายอย่างทำงานประจำด้วยทำงานอยู่ที่ pharmacy เนาะพี่มี่ทำงานประจำอยู่นะคะ4วันแล้วก็วันหยุดของพี่มี่พี่มี่ก็มาทำคลิป1วันด้วยแล้วก็จะต้องขายของพี่มี่ทำเลิกงานมาพี่มี่ก็ต้องมาแพ็คของขายของเนาะการตอบบางทีใน YouTube เนี่ยก็จะ บางทีกลับเข้าไปเนี่ยแบบนานมากแล้วตอบทียาวเลยนะแบบตอบใช้เวลาแบบหลายชั่วโมงมากเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลามาตอบเดี๋ยวนั้นส่วนในเพจเนี่ยมี่จะไปส่งข้อความทิ้งไว้ได้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่มี่จะไปไล่ตอบให้เนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่ามันอาจจะช้านิดนึงแต่ตอบแน่นอนแล้วก็เวลาตอบไปแล้ว ก็อยากให้ทุกคนกลับไปคิดนะคะว่า เวลาเรา ตอบกลับไปแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าน้องๆไม่เชื่อหรือว่ากลับไปคุยต่อแล้วกลับมาถามพี่มี่อีกเนี่ยพี่มี่บอกเลยมันก็ทำให้พี่มี่รู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเราเตือนแล้วอะไรแล้วพี่มี่ก็จะอาจจะยังไม่ตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเคยบอกไปแล้วว่าเฮ้ย มันคนนี้ใช่แน่นอนเลยนะแต่ถ้าไม่เชื่อพี่มี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เอาเป็นว่าหลายๆคนที่ติดตามพี่มี่พี่มี่ก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะส่งข้อความถามได้ค่ะเพราะว่าพี่มี่ตอบหมดทุกข้อความนะคะแต่อาจจะตอบช้านิดนึงเนาะยังไงก็ฝากช่อง YouTube ของพี่มี่นะคะ Emmy's Life in Canada หรือว่าในเพจ Emmy's Life in Canada แล้วก็ช่วงหลังๆมาก็อาจจะทำให้พี่มี่ทำคลิปลงช่อง YouTube เนี่ยนานๆลงทีเพราะว่างานเยอะงานอย่างที่บอกทุกคลิปเลยงานเยอะมากๆเลยแต่ก็พยายามที่จะจัดสรรเวลาให้ ลงตัวนะคะแล้วก็ถ้าใครอะนะคะอยากจะติดตามพี่มี่อยู่นะคะแล้วก็อยากจะดูว่าชีวิตแต่ละวันนะคะพี่มี่ทำอะไรลองเข้าไปดูที่ TikTok ก็ได้นะคะเพราะว่าพี่มี่ทำคลิป TikTok ลงทุกวันเพราะว่าการตลาดใน TikTok เนี่ยมันดีแล้วก็ที่สำคัญเราเปิดตลาดในนั้นคนรู้จักเราเยอะแล้วก็เราได้มิตรภาพได้เพื่อนๆดีมากๆเลยใน TikTok ดังนั้นพี่มี่ก็เลยอยากจะไปเปิดตลาดทางนู้นเนาะแล้วก็เรามีความสุขสนุกสนานกับคลิป TikTok ด้วยแล้วก็ถ้าใครชอบนะคะอยากเห็นชีวิตจริงๆพี่มี่เข้าไปดูได้นะคะฝากติดตามด้วยเนาะยังไงก็คลิปวิดีโอวันนี้พี่มี่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆไทยหลายๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะ มีสตินะคะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะก็วันนี้พี่มี่ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ